บ่ได้ยากครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคู่สกุลดั้มซิ่งปูนด่วน ต่อจากคลิปที่แล้วครับตามเคยครับได้หินเรียบร้อยครับเอาหิน
ต่ออีกแล้วเอามีคลิปใหม่มาเนี่ยมีแต่ต่อเนี่ยเนี่ย
เอา เออเอาหินเอาหินออกแล้วนะครับที่เกินไป แล้วก็วิ่งมากับเสี่ยนุ
อยู่ข้างในว่าสามชาติ
เอาครับไปไงครับสามชาครับ
แล้วเขาต้อง
ขี่สิบล้อนะครับวิกเตอร์สามสี่สี่ใช่ไหมครับนี่
ต้อง ต้องสามไม่ใช่
เออต้องใช้พุทโธพุทโธนะครับจังจีบีบได้ครับสามชาเนี่ย
ต้องฟัง เพราะว่ามัน เพราะว่ามันก็ต้องท่องมีมันต้องมีดนตรีในหัวใจก่อนนะ
มีดนตรีในหัวใจก่อนนะจังสีบีบสามชาได้
แต่แต่แต่นะ
อ่า
เนาะ มันต้องมีดนตรีในหัวใจ
ของแท้ไอ้ดีวะไปบีบญี่ปุ่นซะกลางทงซะมันจะสีซา
บอก
จะสีวายอีกอะ เกียร์ไหนนะครับเนี่ย
เจ็ดแปดแล้วครับ
เกียร์แปดนะครับ ลอยลอยยังครับเนี่ย
ยังครับยังแต่พื้นอยู่
ถ้ามีนะน่าซาพอดีเขาน่ะ แต่ไม่ใช่หลายมันหนักกระจกขากระจกมันสั้นมึงยังหรอก
อ๋อ
โอ้จัดให้ได้กันที่ตลอด
ว้าว
เอาบอลบอลดอกดิบอลเอาสักนี่แหละดิ
เอาตอนนี้ละดูดีอยู่ทำดี
เออนะ เออ เป็นไงนึกว่านี่
มาเล่น
เอ้ยขนาดมายิ้มในกล้องเลย ครับสิบหล่อแล้วครับนิ่มเด้
โอ้ นี่
แล้วคือหยอกเหรอ <laughs> คือหยอกเราเนาะ
เอารถดำมาจะขั้นไปครับเลย
โอ้รถหนังเขาแลนผู้ละรอบแล้วเขาไปเอาอยู่หนางานน้ำพญออดได้ดิ
บอกเขาไปเอาน้ำใบอ่อนมาเลย
เนี่ย สิบหล่อเขาว่าให้แลนวะ
บอก
แมน
ไปอ่อนสารคามเหมือนบอก
แมน เออมีเบอร์ทาไส้อยู่กันทาบ่
บัวครับผม
สิไปเอาได้ดินี่คันไรนั่นไปเอาอะไรวะนี่
ได้
ฮะ
เขาไปเอาได้แล้ว ใช้ลองพื้นบ่
ได้บ่
ได้ยินหรอวะบ่เคยเข้าไปเดี๋ยว
ตันละตันละร้อยห้าสิบไหมเนาะเออคิวละร้อยห้าสิบ
จังหวะ
เคยไปซื้ออยู่
โอ้ยถ่ายขาถ่ายเนี่ย
อ้าว เอาครับไว้เจอกันหน้างานครับ เป็นไง แก้วลงล่างเพิ่น
เดี๋ยวนี่
งามดีๆไหม เออเปิดประตูเบิ่งคือๆได้บ่อ่านได้
เอ้ย
สเต็ปการขับนะผม
เทสแบบนี้ดีวันนี้
ไปเรื่อยๆหารถไถพุ่นล่ะ
โอ้มีแต่หัวนี่เนาะ
อืม
ทัวทัว คุณคำหลวงอยู่ทางไหน
คุณคำหลวงอยู่ใช่ปะ
เอาสายไฟไปไหนวะเนี่ย
โอ้ได้
โอ้มันขี่รถดำมากบ่
แมนได้เที่ยวหนึงนี่
โอ้แล้วประกอบเอาไถมาส่ง
แมน ได้ยินว่าไฟไฟ
ไปสบาย สบาย
อีหมองได้ใส่ใส่บ่ได้ก็บ่ต้องใส่
ทางนี้ ใส่ไปไหนเนี่ย
แมนไหลลงให้หน้าเขา เอ้ามันก็ใกล้แต่มันใส่หอดพี่ตัวนี้
การรถทั้ง
ขนาดเติมมันวะโอ้บ่ได้เติมตัวนี้
โอ้มันมือเลยมันมือ
ได้ยินดอกเนาะ มันหมื่นนะมันหมื่นนะ เนี่ยมันใส่มาตัวนี้ มันอยู่ใส่วะเดี๋ยวไปหาก่อน โอ้มันหยอดว่าท่านไหนเมื่อตัวนี้
อย่าเป็นหมองเป็นหมองไปเลยเนี่ย
คุณคำหลวงจ้ามันแนวไหนเนี่ยนี่เดี๋ยวหยอดใส่ไม้เอิร์ดเลยนี่
แม่ก็เด็ด ก็เด็ดเตรียมอยู่โอ้ยตาย
นี่นี่หาง เข้าไปกลับรถใส่ข้างในบ่
มาแบบว่ามีหมองกำ
บ่มีเลยรถพวกรถโม่เขาถอยเข้าไปเอาดิ
เอา เอาคนไทยเขามา
ใช่ไปรถบ่ห้องแถวนี้ไหม
มันใช่ ของหลวง
กว้างสี่เมตรครับสิบล้อ
อ่าทางนี้ก็ใช้บ่ได้เนาะ
แม่นไอ้เป็นบางมอง
คนกินร้อยมานี่
อนาคต
อนาคต
บ่แน่ ใส่ก็ได้ได้เป็นบางหมองบางหมองก็บ่ได้
เหนื่อยนะ ได้หกหมอแรงพอแล้ว
โอ้หลายอยู่ดิ
ก็แต่ว่าหลายเงาแต่เงาอยู่หรอก
นี่เขาเราเขาจะขันไว้นั่นที่อย่างนี้ไปข้างในบ่ ยกยกเนี่ยยกเนี่ย ไปนะไป ไปนะไปนะไป ไปนะไปนะไป ไปนะไป ไปไป ยกยก ยกจักหน่อย บ่ไปหยังยกเลย ยกยก พอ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  ให้ควายเลยให้ควายที่ลงหลายหมด ไปให้ควาย เอาโยกโยกหน่อยเนี่ยมาลงเลยแบบนี้ ไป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  ไปไปไป ไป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  เลยไปเลย ไปไปโยกโยก ไปไปไป ไปไป ไปอีกไปอีก ไปไปไปเรื่อยเรื่อยไปเลยเรื่อย ไหลไปเลยไหลไปเลย ไหลไปเลยไหลไปไหลไหลไปเลยไหลไปเลย ไปเลยไปเลยไหลไปไหลไปไหลไป ไหลไปเลยไหลไป โยกโยกยังน้อยนี่
โยกจังหน่อยโยกจังหน่อย โยกจังหน่อยโยกจังหน่อย
พอพอพอ มันจีไหลหมด ไปไป ไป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 
เสียเสียงใช่ไงหัดบ่
แม่นครับ ไปอีกไปอีก ไปไป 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 ไป ไป โอ้ดำไหนงามเหรอวะ มันเลยมันเลย ลอยครับ หินสวยนะครับนี่ หัวหน้านุไปกลับรถอยู่นะครับนี่ด้านใน ก็เดินชมหินไปเรื่อยๆครับ
แอกกันยังไง
เรียบร้อยยังครับ รถดีกว่าผ่อน เรียบร้อยยังครับเนี่ย
เรียบร้อยแล้วครับ เป็นแอคขับขานะครับผม
เอาดา
เกือบเหยียบเล็บครบผู้เช้าอ๋อนี่ไหม
เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ คลิปนี้ก็ส่งหินเรียบร้อยแล้วนะครับ เอากระจกลงยัง
เอา อันนี้บอกเพื่อนนี้
วางเลย